ยัง
เกดนี่มันอะไรเนี่ย
นี่ ของใครอ่ะ
ของใครอะไรล่ะเขาไม่เคยใช้อ่ะ
เอ้าพี่ไม่เคยใช้แล้วมาอยู่นี่ได้ยังไง
มึงเล่นตลกอะไรอีกไหมเนี่ย
เล่นอะไรหนูเล่นอะไร แล้วมันของใครหรือว่าพี่เอาใครมานอน
มึงตีหน้าซื่ออะไรเนี่ย
พี่อยากเอาใครมานอนหรือเปล่าของใคร
กูจะเอาใครมานอนอะไรกูเข้ากลางคืน
กลางวันหนูก็ไปทำงานหรือว่าพี่
มันคืออะไรเกด
พี่อยากเอาใครมานอนหรือเปล่า
มึงทำอะไรของมึงวะ
อะไรหนูไม่ได้ทำ
มึงทำอะไรกับกูอีกแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะพบกับเกดอีกแล้วนะคะที่ช่องตามใจเรา Channel นะคะ วันนี้นะคะเกดจะมาแกล้งพี่เนทค่ะทุกคนก็คือเกดจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี่ย พี่เนทเขาเข้ากะใช่ไหมคะทุกคนเข้าตั้งแต่ทุ่มครึ่งเลิกอีกทีวันเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณแปดโมงครึ่งค่ะทุกคนก็คือเมื่อคืนนะเกดนอนหลับเร็วนอนตั้งแต่ประมาณสามทุ่มอะแล้วเกดปิดเสียงไว้เกดลืมเปิดแล้วทีนี้ตื่นเช้ามาเกดเห็นพี่เนทโทรมาประมาณสิบกว่าสายแล้วทุกคนแล้วก็ส่งข้อความมาว่าทำไมไม่รับโทรศัพท์อยู่ไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอุ้ย เราก็แค่นอนหลับอะทำไมระแวงอะไรขนาดนั้นในเมื่อพี่ระแวงขนาดนี้นะคะน้องก็จะจัดให้ค่ะ ให้ให้พี่เขาเลิกกะมาแล้วเจอสิ่งนี้เลยค่ะทุกคน นี่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเกดจะแกล้งอะไรพี่เนท เดี๋ยวขออนุญาตเบลอไว้นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าพี่เนทเลิกงานมาเขาจะเข้าห้องเลยหรือว่าจะนั่งอยู่ตรงทีวีนะคะเกดก็เลยว่าจะ ใช้ทั้งสองอันเลยเพราะว่า ไม่รู้ว่าเกดจะเอาไว้ ถ้าเอาไว้ในห้องนอนพี่เนทเข้ามาไม่รู้จะเจอหรือเปล่าเกดก็ต้องมีแผนสำรองเพื่อที่พี่เนทจะได้เห็นง่ายๆโอเคไปเริ่มแผนการกันเลยค่ะนี่แล้วเกดก็มีสิ่งนี้มาด้วยนี่ทำการบ้านมานะคะทุกคน
กินให้มันเหลือนิดนึงนะคะทุกคน
นี่ เดี๋ยวเราต้องใส่ยาคูนะคะเพื่อที่จะได้สมจริงแบบผ่านการใช้งานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ไปเยอะนะทุกคน นี่ทุกคน แล้วเราก็ขยำขยำนิดนึง นี่ให้เหมือนผ่านการใช้งานมาแล้ว มันจะเหมือนอะไรขนาดนั้นอะ ดูดิ เหลืออีกอันนึงมา งานนี้พี่เนทเจอแน่ ใครบอกให้พี่ไม่เชื่อใจหนูเอง ทำมาเป็นโวยวายว่าหนูไม่รับโทรศัพท์อยู่ไหนอยู่กับใครหรือเปล่า ในเมื่อพี่ระแวงแล้ว น้องก็จะทำให้พี่ระแวงยิ่งกว่าเดิม เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะโป๊ะ นี่ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคน จุดแรกเกดเกดว่าจะไว้ตรงนี้หรือไว้ตรงโน้นดี ไว้ตรงปลายเท้าดีกว่า เอาประมาณนี้ นี่ทุกคน คิดว่าพี่เนทจะเห็นไหมอะเดี๋ยวเราไปจุดที่สองกันเลยค่ะ จุดที่สองของเรานะคะ เราจะไว้ตรงไหนกันดี จะไว้ตรงนี้ไหม หรือว่า ไว้ตรงนี้ดีกว่า แต่เกดจะเอาไว้ ตรงนี้ เห็นนะเห็นง่ายๆหน่อย แต่ก็แอบแอบอยู่แต่ก็เห็นอยู่ แสดงว่าคงเห็น โอเคทุกคนรอพี่เนทมาทุกคนพี่เนทมาแล้วดูงานนี้พี่เนทเจอแน่ เดี๋ยวเกดจะจัดหนักๆให้เลยค่ะทุกคน ทุกคน นางกำลังจะเดินเข้าบ้านมาแล้ว เดินมาแล้วค่ะ
เอ๊ะ
เอากลับมาแล้วเหรอ
เอ๊ะ อืม
ไปกินข้าวที่ไหนมา
ที่เดิมอะตรงโค้ง
อร่อยปะ
อืมเหมือนเดิม
เราจะนอนต่อหรือเปล่า
นอนเดี๋ยวเล่นเกมสักพักนึงก่อน
พี่รีบนอนนะ เดี๋ยวต้องไปเข้ากะอีกตอนคืนน่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะร่างกาย ร่างกายยิ่งไม่แข็งแรงอยู่เข้าใจหรือเปล่า
อืมเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปนอนไป
เดี๋ยวให้นอน
แล้ววันหยุดนี้จะไปเที่ยวไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปนู่นปะล่ะไป ไปน้ำตกคลองลานไปปะ
อืม
เขาก็อยากไปนะน้ำตกคลองลานอ่ะงั้นเดี๋ยวเขาไปนอนรอที่ห้องนะ
อืมอืม
รีบตามมานะ
อืม
พี่เนท พี่เนท
รู้แล้วเดี๋ยวเข้าไป
เออมาได้แล้วเดี๋ยวต้องเข้ากะอีก
เอ้ยจับไข้
จับไข้อีกแล้ว
อืม
ไหนดูดิ ปวดหัวหรือเปล่า ไม่ปวดเนี้ย เดี๋ยวปิดไฟนอนนะ
ห้องน้ำก่อน
เข้าห้องน้ำก็มานอนนะ
เบื่อเลย
พี่มานอนฝั่งนี้มา
อืม นี่เนี่ย
อืมเขาถนัดนอนฝั่งนู้นอืมมาแลกกัน เร็วๆ ขยับไป ขยับไป
จะไป นอนดี
ขยับไป
ไม่เอาอืม
ขยับไปจะขยับไป
เอา
ขยับไป เร็ว เออ วันนี้เราจะซักพรมนี่ พรมมันดำอ่ะ
เดี๋ยวซักวันหลังก็ได้
พี่หนูว่าพรมมันดำแล้วไปซักไหม
อืมสีดำอยู่นะเดี๋ยวเขาซัก
เนี่ยมันมันสกปรกมันมีกลิ่นด้วยกลิ่นเหม็น
อืม
เอาพรมไปซักไหม หลับแล้วเหรอ หลับแล้วเหรอ
พยายามอยู่ อ้าวไม่นอนนะ
ก็ไม่ง่วง
เกดชอบ เล่นโทรศัพท์ตอนนอนนอนอยู่เรื่อยเลยแล้วเวลาเขาโทรมาชอบไม่รับเป็นอะไรวะ โทรมาในไลน์นี้ ติดสายติดสายตลอดเลยเองเป็นอะไรไปเนี่ย
ไอ้ที่มันติดสายนะมันคุยกับลูกค้า
เขาเห็นเองพูดอย่างนี้ประจำเลยเองมีอะไรกับเขาปะเนี่ย
ไม่แล้วเมื่อวาน เมื่อวานเขาปิดเสียง
ยิ่งไม่ค่อยสบายอารมณ์ไม่ค่อยดีอยู่นะ
เมื่อวานเขาปิดเสียงไว้แล้วเขาก็เผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเธอโทรมา
มันติดสายติดสายตลอดเลยนะนานๆทีจะโทรติด
มันไม่ได้ตลอดพี่เนทพี่เนทอย่ามาเวอร์
มันก็บ่อยอ่ะ
มันก็ไม่ได้บ่อยมากอะไรขนาดนั้นก็บอกลูกค้าโทรมาเนาะ
เบื่อวะเฮ้ยเงียบ
ลูกค้าโทรมาพี่จะให้หนูตัดสายไม่ให้คุยไง ฮะ
มันหลายรอบเลยเวลาโทรมาจะคุยธุระ แล้วก็ไม่โทรกลับเลยนะ
ก็ไม่อยากกวนเห็นพี่ทำงานอยู่
หงุดหงิดมันนอนไม่หลับเลย
ให้ปิดไฟไหมล่ะ
เอาไปซักก็ไปซักเลยผมเอาไปส่งผืนน่ะผืนที่ ห้องรับแขกไปด้วยอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเขาจะนอนทีเดียวให้อย่างนั้นน่ะ
ได้เดี๋ยวเขาไปดูพรมห้องรับห้องรับแขกก่อน ทีนี้เอาพรมให้หน่อยถือมาให้มั่งเขาจะไปซักแล้ว
จะไปเลยใช่ไหม
เร็วเออเอาพรมให้หน่อยเร็ว ได้หรือยัง
เกรดนี้มันอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย ของใครอ่ะ
ของใครอะไรล่ะเขาไม่เคยใช้อ่ะ
เอ้าพี่ไม่เคยใช้แล้วมาอยู่นี่ได้ยังไง
มึงเล่นตลกอะไรอีกไหมเนี่ย
เล่นอะไรหนูเล่นอะไร แล้วมันของใครหรือว่าพี่เอาใครมานอน
มึงตีหน้าซื่ออะไรเนี่ย
พี่อยากเอาใครมานอนหรือเปล่าของใคร
กูจะเอาใครมานอนอะไรกูเข้ากลางคืน
ก็ตอน
มันอะไรเนี่ย
ก็ตอนกลางวันหนูไปทำงานไงพี่เอาใครมานอนหรือเปล่า
มันอะไรมันอะไร มันอะไรเนี่ย
แล้วหนูจะไปรู้ไหมล่ะ กลางวันหนูก็ไปทำงานหรือว่าพี่
มันคืออะไรเกด
พี่อยากเอาใครมานอนหรือเปล่า แล้วพี่ลืมลืมเก็บอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยมันใช่เหรอพี่เนท พี่แอบเอาใครมานอนหรือเปล่า
มันอะไรเนี่ย มึงทำอะไรของมึงวะ
อะไรหนูไม่ได้ทำ
มึงทำอะไรกับกูอีกแล้วเนี่ย
พี่คบกันมาขนาดนี้พี่ไม่เชื่อใจหนูเหรอ
ไม่แล้วบวกกับที่กูโทรมาแล้วติดสายบ่อยด้วยก็คือมันคืออะไรเนี่ยแล้วมันมีมาได้ยังไง
อันนั้นนะมันคุยกับลูกค้าแล้วเมื่อคืนเนี้ยเขาเผลอหลับไปตั้งแต่
โอ้ย มึงไม่ต้องมายุ่งกับกู
พี่จะไปไหน พี่เนทจะไปไหนกลับมาคุยกันก่อน
มึงทำกับกูอย่างนี้นะกูจำไว้มึงเจอกู
อุ้ยเอาไงดีอะ ทุกคนเอายังไงดีพี่เนทขับรถออกไปแล้ว ทุกคนเดี๋ยวรอพี่เนทกลับมาบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเกดมาปิดคลิปทีหลังแล้วกันนะคะทุกคน